เรามีน้ำแสงดูหน้าตาหน่อย สองธีรวัฒน์จันทแจมโอเค ไอ้จอยที่จะเป็นมหาไง วิชัยไสเสนา โอเคดนัยนัท
ตาแดง
มาตาแดงใส่อายุไรมือใส่อายุได้มือดีกว่าป.6คุณ ดีกว่าดนัยนัทเดียว ถ้าตรงเรียนหนึ่งจานทนให้ได้ก่อนนับแรกต้องทนให้ได้ก่อน สองทนให้ได้หนึ่งทนให้ได้สองเรียนให้ได้ อย่าไปกลับบ้านเก่าให้เขาหยามเหยียดหยามโอ้ยลูกไปไงนี่ไปกรุงเทพกลับมาบ่ได้อีหยังจะ อายเขา เออ เอา โอเค จบป.6กันคือบ่มีป.1
คุณครูเพิ่นสิส่งมาให้
บ่ ส่ง
ครูกับย่ากับ
ป.1ยัง
ป.1ละค่ะ
แต่ว่าลายมือขี้เหร่นะ ต้องฝึกนะ
พระสงฆ์ทำรงธรรมไว้ พวกเรากราบไหว้ มุ่งมั่นเดินตาม พวกเราคือสามเณร พวกเราล้วนเป็น พุทธบุตรา หัวใจ ทั้งกายวาจา เราน้อมบูชา พระพุทธองค์
แล้วก็สี
หัวใจ ทั้งกายวาจา เราน้อมบูชา พระพุทธองค์ สามเณรนั้นคือทายาทคือปวงนักปราชญ์เปรื่องเปรมปรีชา คือเหล่า หน่อเนื้อสังฆา ผู้ร่วมลีลาหวานโปรยพระธรรม
เดี๋ยว อันนี้ชื่อเณร
ถึงฝนจะตกถึงแดดจะร้ายถึงลมจะร้ายพวกเรามิหวั่น เป็นสามเณรต้องทรหด แนบเนาในกลด ลำบากไม่กลัว ทุกวันของเรา
ไปลูกไปเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
เวลาท่านออกจากบ้านเห็นบ้านเห็นไก่ท่านก็ไปหา
วัดไหนนี่วัดไหนนี่
วัดปัจฉิมบ้านครับ
วัดปัจฉิมอาจารย์ไปเยี่ยมนะ
2 ปีในมหาเปรียญนะอาจารย์เจ้า
เขียนตัวไทย
เรียนถามมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัย
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัม
มัง สรณัง
อากาศเย็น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 
ครับ แล้ว
สรณัง คัจฉา
มิ ที่วัด พระทางศูนย์ไม่ได้ให้มานะครับ
พระพุทธองค์ทรงเป็นที่พึ่งสำคัญที่
เข้ามาข้างในก่อนนะโยมนะ
ณ ดวงหทัย
ท่านเจ้าอาวาสหรือพระภิกษุที่
พระธรรมสำคัญยิ่งใหญ่ พวกเราฝากใจ แนบแนวนิรันดร์ พระสงฆ์ธำรงธรรมไว้ พวกเรากราบไหว้ มุ่งมั่นเดินตาม พวกเราคือสามเณร พวกเราล้วนเป็นพุทธบุตรา หัวใจทั้งกายวาจา เราน้อมบูชาพระพุทธองค์ หัวใจทั้งกายวาจา เราน้อมบูชาพระ
กรุงเทพแล้วจะได้ไม่อายโยมนะครับ เพราะญาติโยมกรุงเทพนี่สวดมนต์เก่งนะครับ
สามเณรนั้นคือทายาท คือปวงนักปราชญ์เปรื่องเปรมปรีชา